ตอนย่านางนะครับ อากาศก็ so hot ร้อน คอลายนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งของรถสินค้าที่บางบรรจบ ชุมทางบ้านภาชีก็แยกไปสายอีสานนะครับ ไป อุบลราชธานีหนองคาย ขอนแก่น อุดรธานีนะครับศรีสะเกษ นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์
มีถั่วลังกับหน่อไม้
เมื่อกี้ทางแยกไปภาคอีสาน อย่างที่พูดไปอุบลหนองคายอุดรศรีสะเกษขอนแก่นนครราชสีมานะฮะ จะเจอ209บ้านตาขีเปล่า ป้าขายซาปาก็ลงภาชีนะครับ มีไส้หมูสับไข่เค็มดอกไม้นะฮะ ผมก็ไม่เคยกินไส้ ดอกไม้นะครับไม่เคยกิน นี่นะครับ ตรงโค้งตรงนี้จะเป็นสายเหนือไปเชียงใหม่ รู้สึกว่าเหมือนมีขบวนอะไรจะเข้าบ้านภาชีเหมือนกันนะ เที่ยง38เพิ่งเข้าภาชีฮะ แสดงว่ารถเสียเวลามานะครับเนี่ย หรือว่า209บ้านตาเคียจะไปแล้วก็ได้นะครับไม่แน่ใจ อาจจะมาก่อน201ก็ได้นะ เอ้ยยังไม่เห็นนี่หว่า พูดถึงสถานีชุมทางบ้านภาชีก็ต้องนึกถึงไอติมภาชีนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ใครจะมาขายมั่ง รสชาติเป็นเอกลักษณ์เลยอร่อยมาก โหรถจากไอน้ำ โอเค มีขายนะ มีขาย ลุงขึ้นมาขายไอติมภาชีแล้ว รอให้เขามาถึงก่อนค่อยซื้อ ตอนนี้คนเริ่มเยอะนะครับ อันนี้เป็นซากตอนที่ด่วน 6970 กรุงเทพหนองคายนะฮะ โดนชน โดดดำนะฮะ มาอยู่นี่ได้ไงครับเนี่ย